สนับสนุนโดย สเนลเอท บายสยามสเนล
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อืม
สำคัญมากๆนะครับวันนี้ดรบุ๋มกับพี่อาจนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่
ครับ
สวัส
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องของสุขภาพของคนไทยเราอะนะคะ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยเอ่อบางทีทานหวานมากจนเกินไป
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะคะ
ครับ
ก็คือโรคเบาหวานนั่นเองค่ะ ซึ่งโรคนี้น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่าเป็นทีเนี่ยหายยาก
อืม
ค่ายาแพง
ค่ะ
อืม
นะคะ รักษานาน เจ็บตัวต้องฉีดอินซูลินนะคะ บางคนเนี่ยเบาหวานขึ้นตาตาบอดนะคะ ตัดแขนตัดขากันมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นโรคที่น่ากลัวมากๆ แล้วก็เป็นโรคที่ หลายๆคนหลีกเลี่ยงยากด้วยนะคะ แต่สามารถดูแลตัวเองได้
อืม
ซึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่า บุ๋มว่าเรามาเจอในส่วนของ เคสจริงๆดีกว่านะคะ
ครับ
ที่บังเอิญบุ๋มเองเนี่ยได้ไปเจอพี่เขาในกองถ่ายนะคะ คือถ่ายละครเรื่องเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ก็ on air อยู่นะคะ ก็ทีนี้เนี่ยบุ๋มเห็นคือบุ๋มเป็นคน entertain นะคะเวลาอยู่ในกองถ่ายบุ๋มจะเฮฮาคุยนู่นคุยนี่
อืม
แต่บังเอิญมาเจอพี่อาจ ซึ่งพี่อาจนั่งนิ่งๆ
ครับ
แยกตัวอยู่คนเดียว
อืม
อืม
ไม่คุยกับใคร ผมก็รู้สึกเฮ้ยแปลกๆแล้ว เพราะเจอกับพี่เขามาหลายเรื่องมากแล้ว พี่เขาไม่เคยเป็นขนาดนี้
อืม
จนกระทั่งเรื่องนี้เนี่ยเขาแปลกไปเขานั่งอยู่คนเดียวเขานั่งแยกเลยนะ อยู่ท้าย
ค่ะ
ครับ
บ้านเลย แล้วเขาก็ไม่คุยกับใครไม่อะไรทั้งๆที่ในเรื่องเขาเล่นเป็นแบบนายตำรวจใหญ่แบบมีอิทธิพล แ
อืม
ครับ
อืม
ต่ในแต่ชีวิตจริงเขาเป็นตรงกันข้าม
อืม
บุ๋มก็เลยเอ๊ะ
อืม
เข้าไปคุยกับพี่เขาจนกระทั่งพี่เขาได้เล่าเรื่อง นะคะที่บุ๋มเองก็ไม่นึกว่าเกิดขึ้นกับพี่เขาจริงๆ
อืม
ครับ
เอาต้องให้พี่เขาเล่าดีกว่าค่ะ
คือเรียนตามตรงครับวันนั้นน่ะผมผมคิด เตรียมจะฆ่าตัวตายแหละ
โอ
อืม
้
คือคือ เรื่องมีว่าเอ่อตั้งแต่สมัยคุณยายผมเลยเนี่ยเขาก็เป็นเบาหวานมา
ค่ะ
เป็นเบาหวานแล้วก็เสียชีวิตเพราะไอ้เบาหวานนี่แหละครับ
ค่ะ
ก่อนเสียชีวิตก็ตาเตอฝ้าจนตาบอดนะแล้วก็เสียไป
โอ้
คือตอนนั้นมันมันนานแล้ว
ค่ะ
นี่ต่อมาเนี่ยพอพอต่อมาคุณแม่ผมก็เป็นอีกเหมือนกัน คุณแม่ผมก็เกิดอาการหน้ามืดบ่อยครั้ง เอ่อมีอาการ เท้าชามือชา นะครับตอนนี้บ่อยๆเข้าเราก็ไอ้ไอ้แค่ยาหม่องยาดมมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วก็เลยต้องพาคุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
คุณหมอหมอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวาน นะครับ ซึ่งซึ่งเอ่อตอนนั้นเราก็ยังมีเงินไม่ค่อยเยอะก็เลยคุณแม่เอายาไทยไปกินก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับก็ได้ยามาเป็นถุงๆเลยนะฮะ หมอจัดยาให้เนี่ย ยาเนี่ยเวลาจะกินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยโอ้โหประมาณ เกือบยี่สิบห้าถึงสามสิบเป็นอะไรประมาณนี้เลยอ่ะ
อืม
ครับ
เยอะมาก แล้วต่อมื้อด้วยนะฮะกว่าจะกิน
ค่ะ
อืม
หมดกว่าจะกินหมดแต่ละทีกินแทนข้าวกันไปเลยดีกว่า ตอนนี้พอพอพอได้สักพักหนึ่งเนี่ย แม่มีอาการแพ้มีการท้องอืดมีการท้องเสียเท้าบวม
เออ
มือบวมอะไรของแกก็ไม่รู้นะฮะ
อืม
ไอเราก็เอ๊ะทำเออเออชักไม่ไหวแล้วกลับไปหาหมอใหม่ดีกว่ามั้งเพราะว่าทำไมกินยาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พอไปหาอีกทีหมอบอกว่า
อืม
คุณแม่คุณแม่แพ้ยาไทย
ครับ
โอ้
เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นยาฝรั่ง
อืม
เราก็คิดอยู่นานเพราะมันแพง
อืม
แต่แม่เราอะเราต้องเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ก็เลยต้องยอมให้ยอมจ่ายเอาเอาไอ้ยาฝรั่งมากินกัน นี่เราก็บอกแม่ยาฝรั่งมันแพงยังไงก็ช่วยช่วยคุมอาหารให้ด้วยนะ
อืม
มันจะได้ไม่ต้องซื้อยามากินกันบ่อยๆ แต่สุดท้ายบางทีแม่เขาก็เผลอก็หลุดบ้าง
อืม
ไปกินเม็ดเม็ดขนุนสักหน่อยเถอะหรือว่าไอ้ไอ้ฝอยทองสักนิดนึงอะไรโอ้โหแต่มันก็ไปเลยนะทีนี้
บางทีมันอยากอะเนอะ ครับ
พอพออาการหนักขึ้นเราก็ไปหาหมอหมอบอกโอ้โหไม่ได้ละอินซูลินต้องต้องเอามาช่วยเออด้วยกันนะคือตับเนี่ยตับ ซึ่งเป็นตัวที่ต้องต้องผลิต
กรองยา
อินอินอินซูลินเอ่อฮอร์โมนอินซูลินนะฮะสำหรับทำลายทำลายน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แย่ละตับแย่ละ
อืม
หมอก็เลยต้องต้องเอ่อให้อินซูลินมาฉีด
ครับ
เราต้องซื้ออินซูลินเพิ่ม
อ๋อ
ก็ทุกวันผมก็ต้องเป็นคนฉีดยาให้แม่ ทีนี้ตอนฉีดยาให้แม่เนี่ยคุณคิดคุณเป็นลูกแล้วคุณทำให้แม่คุณเจ็บอ่ะ
อืม
แม่คุณร้องด้วยความเจ็บเวลาคุณฉีดยา
อืม
ผมนี่ปวดใจมากๆเวลาที่ทำให้แม่เจ็บ ก็ก็ทรมานกันไปแหละครับก็ก็ต้องรักษากันไป เอ่อสุดท้ายต่อมาเนี่ย ผมเอง มาเป็นอีกเหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นผู้จัดการโชว์รูมรถอยู่
อืม
แล้วก็อาชีพเสริมก็คือเล่นเล่นละครไปด้วย ก็ปรากฏว่าระหว่างที่ present งานบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมเป็นลมกลางห้องประชุมก็มี
อืม
หลายหนฮะแล้วก็สมองมันก็ไม่แล่นละมือชาเท้าชาเกิดอาการอย่างนี้บ่อยๆเข้า เอ่อมันก็ไม่ alert ละเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเนี่ย ยอดขายก็ตกอะไรก็ตกเขาบอกเฮ้ยพี่กลับไปไปไปรักษาตัวที่บ้านดีกว่า
อืม
พี่ไปเอาให้ดีก่อนแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้ผมก็ต้องตกงานไปอีก เงินทองก็ไม่มีละอะไรเงี้ย ผมก็ไปหาอาชีพเสริมโน่นนี้เป็นหมอดูอะไรผมก็ไปตามเรื่องตำราวเนี่ยนะฮะเล่นละครได้บ้างอะไรบ้างว่ากันไป เอ่อไปหาหมอหมอบอกว่าผมเป็นเบาหวาน
อืม
แล้วก็ ต้องซื้อยาเพิ่มอีกชุดหนึ่งละ คุณแม่ชุดหนึ่งผมชุดหนึ่งเนี่ยแล้ว
โอ้ย
มันตั้งหลายหมื่น นะฮะเดือนเดือนเนี่ยผมหมดค่ายาไปเกือบแสน
อืม
โอ้โห
เอ่อผมหมดค่ายาแบบจะทักเดือนสองเดือนผมก็ไม่ไหวแล้ว เรียนตามตรงนะฮะงานก็ตกด้วยเอ่อสุดท้ายเนี่ยโทษทีทองหยองอะไรผมก็ต้องไปขายไปจำนำพระเพอะมีที่บ้าน ต้องปล่อยฮะ
อืม
เพื่อเอาเงินมารักษาตัวเองรักษาแม่
อืม
เอ่อสุดท้ายเนี่ย มันมันไม่มีอะไรจะขายแล้วสิทีเนี้ย ผมก็เครียด แม่ก็เกิดเริ่มเกิดอาการยาเราก็ไม่ได้ทานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่านั้นว่า ฆ่าตัวตายไปดีกว่าหมดเรื่องหมดราว
อืม
อืม
ทำ
อืม
แม่อย่าแม่ยังแม่ยังอยู่ไง แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
อืม
นะฮะเราไปแล้วแม่โอ้ผมผมคิดสารพัดนะ
อืมคือถ้าเราไม่อยู่ก็แม่จะอยู่ยังไงใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหมคะ
คุณบุ๋มก็เห็นเข้าเนี่ยต้องก็ขอบคุณคุณบุ๋มมากวันนั้นน่ะ คุณบุ๋มให้นี่มาทานเลยครับ
อืม
ให้ชาชุดนี้มาทานเลยบอกเอาไปทานเลย เอ่อพอรู้ว่าผมเป็นเป็นเป็นมีปัญหาอะไรคุยกันผมก็ อันเนี้ยได้ได้ชาคุณบุ๋มมาทาน พอทานไปสักพักใหญ่ๆอ่ะอาการผมรู้สึกผมสดชื่นขึ้นดีขึ้น ผมดื่มกินเอ่ออะไรอ่ะผมเอ่อนอนหลับได้ลึกขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับ เอ่อจากน้ำหนักที่ลดไปสิบกว่ากิโลอ่ะ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเออเออเออไอ้ไอ้น้ำหนักผมเนี่ยน้ำหนักผมก็กลับมาอย่างเก่าอาหารผมก็เริ่มทานได้ยาเออเออความ
อ๋อเบาหวานนี่น้ำหนักลดด้วย อืม อืม
เอ่อความที่ที่ผิดปกติผมผมเนี่ยผมไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอบอกว่าไปทำอะไรมาเนี่ย นะฮะ
อืม
รู้สึกอะไรแต่อะไรมันก็เปลี่ยนไป ผมก็บอก ผมก็รู้ตัวเลยเนี่ยเพราะเพราะเพราะชาตัวนี้แท้ๆนะครับวันนั้นถ้าไม่ได้ชาตัวนี้จากคุณบุ๋มเนี่ย ผมคงไม่ได้ไปยืนตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
จริงๆครับ
อืม
ค่ะ นะคะ
ได้ได้ชาตัวนี้แหละครับนี่ถ้าใครไม่เป็นเบาหวานไม่รู้เรื่องนะฮะเนี่ย
อืม
อืม
ครับได้ชาตัวนี้จริงๆผมเลยดีขึ้น
ค่ะ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกว่า เอ่อ คือส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะชินกับคำว่าชานะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาเหมือนกับพี่อาจเนี่ยนะคะ ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งสองหก สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า แปดหกหกหก โทรสอบถามได้เพิ่มเติมนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งซอง ซึ่งเขาจะเอ่อมีความสะอาดสูงอย่างนี้เลยนะคะ แบ่งเป็นซองอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ในนี้ไม่ใช่ชา
อืมครับ
แต่เป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ได้มาตรฐานที่ดีมาก ใส่กระติกน้ำแบบนี้ไว้นะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันเนี่ยหมายถึงวันวันละซองเนี่ยนะคะ เติมน้ำไปจนกระทั่งเขาจืดลงนะคะแล้วก็ดื่มไปเรื่อยๆแทนน้ำได้เลยค่ะ
ครับ
ในนี้มีอะไรบ้าง มีเจียวกุหลาบนะคะ ซึ่งสามารถลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้นะคะ มีเห็ดหลินจือสามารถเสริมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของใบหม่อนลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ และตัวสำคัญก็คือมีชะเอมจีนค่ะ ซึ่งตัวนี้ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีแผลนะคะ แล้วก็จะหายยาก ในนี้จะลดการอักเสบทำให้แผลหายไวขึ้น ก็ทานง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ดื่ม
อ
แบบนี้
จะออกสีเขียว
ืม
นะคะสีเขียวนอน
อ่อนๆเนาะ
ครับ
แบบนี้ แต่ไม่ใช่ชาไม่มีคาเฟอีน แล้วก็ปลอดภัย มีอย.มีจี
ไม่ท้องผูกนะ
เอ็มพีเรียบร้อยไม่มีการท้องผูก
ครับ
อืม
แน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ชา
ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็ในนี้จะเป็นสมุนไพรเพียงแต่ว่าพออะไรที่เป็นต้มๆในน้ำในซองคนคนจะติดปากเรียกว่าชา
อืม เออ
แล้วก็เลยเรียกว่าชาง่ายๆอะนะคะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มาบอกกันนะคะ
ครับครับ
ในส่วนของเอ่อใครที่อยากจะดูแลตัวเอง อยากจะดูแลคนที่คุณรักนะคะ ปกติเนี่ย Green Nature หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ มูลค่า สามพัน บาทนะคะ แต่พิเศษวันนี้ค่ะ ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ และพิเศษค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สามสิบ สายแรกนะคะสำหรับคนผู้ที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สาม กล่องแบบนี้นะคะของ Green Nature หนึ่งชุดแบบนี้นะคะ แถมฟรีค่ะในส่วนของกระติกน้ำมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ สาม กล่องบวกกระติกน้ำหนึ่งกล่องนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท เราขายเพียง สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่เฉพาะ สามสิบ สายแรกนะคะ ที่ ศูนย์สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ไม่ใช่ยาเคมีเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะซื้อเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ เป็นของปีใหม่ที่มีคุณค่ามากๆ
ครับ
เป็นการดูแลกันและกันแทนความรักที่คุณให้ได้ด้วยค่ะ
อื มครับเอาย้ำเบอร์โทรอีกทีฮะ
อ่านะคะ รีบโทรไปโดยด่วนนะคะ หนึ่งกล่อง สามพัน บาทแบบนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็พิเศษ สามสิบ สายแรกนะคะ สำหรับใครที่ยิ่งเป็นเบาหวานหรือมีพันธุกรรมแบบนี้นะคะ สามกล่องแบบนี้ค่ะ แถมกระติกน้ำหนึ่งใบนะคะ มูลค่าทั้งหมดเพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ รีบโทรไปโดยด่วนนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ ความปลอดและก็ความปลอดภัยมีอย่างแน่นอนนะคะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
มากครับครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ คัมภีร์วิถีรวย
รวย